สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Slapdap กันอีกครั้งครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Sons of the Forest ครับวันนี้นะ หลังจากที่ ผมไป หายไปสอบมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ เกมนี้ผมซื้อมานานแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้เล่น สงสัยต้องมาเล่นคนเดียวแล้วตอนนี้เราก็จะ new game เลย เอาแบบ normal แล้วกันนะ เอา <laughs> ยังไม่ต้องยากมากไม่งั้น โอ้โหขนาดภาคหนึ่งผมยังเล่นไม่จบเลยนะ เดี๋ยวผมก็ ค่อยๆเล่นไปแก้ไปให้จบนะ โหลดโคตรนาน สงสัย คนป่าคงเยอะมากนะ มาแล้ว จี พี เอส สามารถบอกตำแหน่งที่สำคัญที่คุณจะต้องไปเหรอ แกเท่าที่ผมอ่านเมื่อกี้นะ Puff Corporation อ้าวเราบังคับได้เนี่ยโอเคฮะ ข้างนอกมีเครื่องบินอยู่หนึ่งลำฮะ เขา กำลังขับโอ้ขับพุ่งลงไปเลยตอนนี้ โอ้เขาขับพุ่งลงไปแบบทะเยอทะยานลงไปเลย ไม่มีอะไรกลางทะเลด้วย เดี๋ยวเรามองได้จากข้างทางเหรอ โอ๊ย ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเปรี้ยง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  โอเคเราถอยกลับมาแล้ว น่าจะกลับมานั่งนัดประจำตำแหน่ง อ้าวมีเพื่อนของเราเหรอชื่อ ฟิชไอกับเคลวิน โอเค อ๋อมีข้อมูลนะโอเค ข้อมูลเขาเขียนว่า เอ็ดเวิร์ดพัฟตัน หายไปสามสิบเอ็ดสัปดาห์ เป็น ซี อี โอ ของ Puff Corporation Puff อ๋อไอเครื่องบินเมื่อกี้เหรอโอเคฮะกด D เช็คตัวละครอื่น ก็จะมีบาบาร่า พัฟตันด้วยหายไปเอาเท่ากันเลยก็คนสุดท้ายคือ เวอร์จิเนียพัฟตัน น่าเป็น ครอบครัวป่ะเพราะว่าเขาเขียนว่า Other Family Member โอเคฮะน่าจะใช่เลย ตัวนี้ก็เป็นแผนที่ใช่ไหมใช่ครับเป็นแผนที่มีการเชื่อมต่ออะไรเนี่ย จุดที่มีการ error ติดต่อไม่ได้ฮะโอเคเรา ไปต่อแล้ว ปิดจอ แล้วก็ อะไรอะ Fight Demon ต่อกรกับปีศาจเหรอเอ้า เอ้าเอ้าโดนยิง โอ้โหเอ้าเครื่องบินเครื่องบินตก ช่วยด้วย ช่วยด้วย Mayday Mayday เครื่องบินเรากำลังตก Mayday Monday Tuesday Wednesday Saturday ทุกเครื่องเรากำลังตกแล้วเฮ้ยมี เอ็ม อาร์ อี ด้วย แล้วมีอาหารกระป๋องด้วย เอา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 โอ้เรียบร้อยแล้วลงน้ำ รู้เลยอาหารกระป๋องเราอยู่ในน้ำใช่ไหม เอาเก็บมาด้วยกระป๋องอะอาหารอะเฮ้ยมีเพื่อนเราอะใครอะ เคียวินเหรอหรือว่าฟิชไอ เฮ้ยเหมือนจะเป็นใครไม่รู้อะหน้าไม่ค่อยชัดเลย ดูลำบากมาก อ่า E ถีบประตู ปาก อ่า แล้วไงต่อ ถีบต่อ ถีบ ถีบ เร็ว ถีบ ปาก เรียบร้อยแล้วประตูหลุด ทางออก ยินดีต้อนรับสู่ทางออก ตอนนี้เราต้องทำอะไรอะ ว่ายน้ำขึ้นนะ โอเค เครื่องบินเราตกเฉย อ้าว อ๋อ เราไม่ได้บังคับแล้วตอนนี้ เป็น cutscene อยู่ ใช่ไหม หรือว่าเราต้องบังคับ อ๋อ เป็น cutscene เป็น cutscene โอ้โห แล้วก็ไม่บอก ตั้งแต่แรก โอเค เหมือนเราเครื่องบินตก มาหาคนเครื่องบินตก อ๋อ ผมเปิดโหมดไอ้นี่ไว้ Big Head ผมเห็นมันเขียนว่า Big Head ไง เดี๋ยว โอ้หัวเบ้อเร่อเลย ปากเรียบร้อยหน้าแหก อยู่ดีเอาปืนมาจ่อยิงแล้วเฉย ใครวะเนี่ย เดี๋ยว เอาเครื่องบินตกเรามาตกริมทะเลฮะ โอเค ภาคนี้ผมจำได้ว่าเราจะมี เอ ไอ เป็นเพื่อนชื่อว่าเควินนะ โอเคฮะ เปิดยามฉุกเฉินเท่านั้น โอเค Open Emergency โอเค เดี๋ยว ตอนนี้เรา เดี๋ยวผมขอไปปิดโหมดหัวโตก่อน มาอยู่ที่ตรงนี้ โอเค ปิดโหมดหัวโต โอเค จะได้เป็นหัวปกติเนาะ จะได้เหมือนคนธรรมดา โอเค อันนี้ เอ้า เอาหินมาทำอะไรเนี่ย โอเค มีท็อตเทปสองอัน หินด้วย เราเก็บหินนะ โอเค หิน หิน เอ้า มีเพื่อนเราเหรอ อ้าว เราไม่ได้จะฮิวเพื่อนอะ ไม่เป็นไร อุ้ยเพื่อนหูเลือดนะ อ้าว อ้าว อุ้ย <laughs> เพื่อนไปโดนอะไรมาทำไม ทำไมหน้าลอย หน้าลอยมาก อุ้ยหูเลือดนะ หูเลือดออกสองข้างเลย เพื่อนเราเอ๋อไปแล้วเรียบร้อยฮะ สวัสดีพวก พวก มอง มองนี่ มองตามนี่ เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลอย ไปโดนอะไรมาละลอยเลยเราอะฮะ ตา เอ่อ สามารถกด อ๋อ โอเคฮะ เราให้เขาไปเอา มีอะไรบ้างเนี่ย ตามฉันมา ไปเอาไอเทม เคลียร์พื้นที่ระยะห้าเมตร พักซะ อยู่ที่นี่เหรอ หรือว่าซ่อนที่นี่ โอเค สร้างกองไฟ สร้าง shelter โห ทำได้หลายอย่างนะเนี่ย เราให้เขาไปหากิ่งไม้มาก่อนเลย แล้วก็เอามาทิ้งไว้ตรงนี้ โอเค เควิน อ้าว โอ้โห เดี๋ยว ทำไมเราถึงได้รุนแรงขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเราเช็คกระเป๋านะ เมื่อกี้เปิด กด E โอเค เช็ค แล้วก็ Open กดที่เฟือง โอเค เพื่อเปิด Emergency โอเคฮะ ไม่มีอะไร มา ก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย ขวานหนึ่งอัน แล้วก็ จี พี เอส Tracker Guidebook แล้วก็ไฟแช็ก โอเคฮะ ไม่มีอะไร เราถือติดมือไว้เลยแล้วกัน อันนี้ อันนี้เหมือนเขาจะใส่ อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คีย์ลัดได้นะ ผมก็ใส่เลขหนึ่งเนอะ โอเคฮะ ใส่ติดมือไว้เลขหนึ่ง ก็ จี พี เอส โอเคนะ เดี๋ยวผมออกมา ถือไว้ติดมือไว้กันเลย เลขหนึ่ง อ่ะ เก็บของได้เวลาฟาร์มของแล้วตอนนี้ พอเครื่องบินตกเราก็ต้องฟาร์มของก่อน มันคืออย่างแรกที่เราจะต้องทำ อันนี้กล่องอะไร อู้มีระเบิดให้ด้วย ของดี ของดีแต่ของดี มีถ่านไฟฉายนาฬิกา อันนี้ flare สองอัน น่าจะ flare นะ รูปร่างคล้ายๆ ของภาค Sun เอ่อ ภาค ภาคแรกอะ The Forest อะ โอ้โห Sun The Forest อะไรนะ Sun The Forest มันภาคนี้ มึนละ มึน โอ้โห ขยันร้องอะ แข่งกันร้องเลยอะ เดี๋ยว นั่นมัน กล่องอีกหนึ่งใบ โอ้ยาสองขวดขอบคุณมาก โอเค เดี๋ยว เราตีนก เอ้ย เอ้ย ตีไม่โดนนะแป๊บนึง เฮ้ย นี่แน่เรียบร้อย เราเก็บขนนกก่อนนะ ขนนกน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ทุกภาค ขนนกเอาไปทำธนู ผมว่าภาคนี้ก็น่าจะเหมือนกันแหละ ภาคก่อนเอาไปทำธนูได้ มา เก็บหิน เก็บมาหมดนะ หิน เอ้า ขอบคุณที่เอามาเสิร์ฟนก โอ้โห นกลงมาแบบว่าเหมือนฟ้าประทานพร อยู่ดีก็บินลงมาแบบว่า ต่อหน้าต่อตาแล้วก็ให้ตีต่อหน้าต่อตาเหมือนกัน โอเค มีหินก้อนเล็ก เอ้ย มีหินก้อนเล็กเยอะจัง ภาคที่แล้วหินก้อนเล็กเนี่ยเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยมั้ง เท่าที่ผมเล่นนะ แบบว่าแทบจะใช้อะไรไม่ได้เลย เออ นี่ผมจะไปดูเพื่อน เพื่อนเราโดนเอามาปักไว้อะ หมวก อ้าว เรียบร้อยอะ เพื่อนเราไม่เหลือ ตีได้ไหม ตีไม่ได้ เอาลงไม่ได้อะ ไม่เป็นไร ปล่อยให้เพื่อนนอนเล่นไปอะ ไหนดูซิตรงนี้มี เอ้ย อะไรอะ หอยเหรอ เฮ้ย มีหอยด้วย เต็มแล้ว โอเคอะงั้นเดี๋ยวเรากินหอยกันได้ไหม เฮ้ย กินได้ด้วย โอ้โห ของดีอะ มากินก่อนเลย ลองท้องเพิ่มเลือด ไม่ต้องใช้กระปุกเลือด หรือว่ามันเพิ่มไหมเลือด ผมขอดูก่อนนะ ส่องก่อนนะ เฮ้ย เพื่อนเพิ่มนิดเดียวเองแบบว่าน้อยมากอะ กินหอยนางรม หอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์ ใช่ที่ไหน มา โอเคฮะ อร่อย อร่อยเหาะ เหาะไปอวกาศแล้วตอนเนี้ย ไอ้เพื่อนคนนี้มี drop ของอะไรป่ะ เพื่อนเราอยากได้ของอ่ะ เอ้ย อะไรอ่ะ เอ็ม อาร์ อี โอ้โห มาเห็นได้ไงเนี่ย เพื่อนขอบคุณเสริม เอ็ม อาร์ อี นะ อ้าว ใส่หน้ากากด้วยเหรอ เฮ้ย มันใส่หน้ากากเหรอ แปลกๆแฮะ ใส่หน้ากากกะโหลกเหรอ เมื่อกี้ ไป เราจัดการกับนกแล้วก็ เอ้ย อย่าเพิ่งไป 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 จะเอาขนนก โอเค อ้าว โดนด้วย มานี่เลย มานี่ โดนซะ ขอเนื้อนะจ๊ะขอบคุณจ้า ตีซ้ำอ้าวเอ้ยโอ้ยตีซ้ำได้ขนนกด้วยเหรอเอาแล้วก็ไม่บอกเมื่อกี้เราตีทั้งสองตัวไปไหนแล้ว ไอ้นกนี่แน่เรียบร้อยโอเคฮะได้ขนนกแล้วเราก็ตีซ้ำเอาขนนกอีก ตีซ้ำเอาขนนกอีกเอ้ยโอ้โหจุดปั๊มขนนกก็เนี่ย อ๋อได้แค่นั้นโถเอ้ย โอเคฮะเขาบอกว่ากด M เพื่อดู จี พี เอส Tracker เนาะ โอเคฮะก็คือ เครื่อง จี พี เอส เรา โอเคฮะ อ๋อโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันแป๊บนึงเอานกก่อน ตอนนี้หาของกินนะ นี่เนี่ย การที่เครื่องบินเราตกเราจะต้องหาของกินเป็นอันดับแรกคือต้องอยู่ให้ได้ฮะ โอ้โหมา นกมาประทานเลยเนี่ยแบบว่า มาแบบว่าต่อหน้าต่อตาแบบต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อต่อต่อหน้าเอาไม่โดนเอาไม่โดน มาโอเคฮะ ไม่รู้เควินทำอะไรอยู่ โอ้เก็บกิ่งไม้มาเยอะมากเพื่อนโอ้โหขอบคุณมาก เรา ทุกภาคนะเราภาคที่ที่แล้วเขาก็จะมีกิ่งไม้เอาไปทำ อะไรนะหอกได้ใช่หอกมาเลยเราจะทำหอกกันก่อนเลยอันดับแรกอาวุธที่โหดที่สุดในเกมนี้คือหอก มาเอ้ยเควินทำอะไรอ่ะ อุ้ยฟ้ามืด ฟ้ามืดเหรอแป๊บนึงนะ เอ่อ เอ็ม ไอ อี ยังไม่กินนะเดี๋ยวเรา หอกสองสองอันแค่นี้สิหอกใช่ไหม เอ้าไม่ได้เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีดแล้วก็เอ้ยทำธนูได้ด้วย ต้องไปหาเชือก โอเคฮะเอานี้แล้วก็สกอตเทปเอ้ยใช้สกอตเทปด้วยเหรอโคตรเปลืองเลย มา แสดงว่าภาคนี้สกอตเทปหาง่ายดิโอ้ยเดี๋ยวเราติดเป็นอาวุธชิ้นที่สองอะมาเราถือขวานไว้ก่อนอันดับแรก แล้วก็ แป๊บนึงนะเราเปิด จี พี เอส แล้ว จี พี เอส เขาบอกว่าโอ๊ยกดเมาส์สามคือซูมได้ใช่ไหมโอเคฮะ ข้างหน้านี้มีถ้ำด้วยเหรอข้างหน้านี้เป็นคล้ายๆปากถ้ำอ่ะ น่าใช่นะเดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บนึง เดี๋ยวเราเรียกเควินมาด้วยเราต้องเอาเพื่อนเราไปด้วยเควิน หยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน โหมันโยนใส่หน้าเลยตามฉันมา ตามมาเร็ว เฮ้ยได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้ข้างหลัง โอ้โหเสียงอะไรไม่รู้เมื่อกี้ได้ยินแวบๆ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เหมือนแบบตัวอะไรร้อง ไป ปึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมเห็นธนูใช่ไหมแสดงว่าเราต้องทำธนูได้ ธนูใช้ ไม้สอง เอ่อแล้วก็ หินสี่ สี่แล้วก็อันนี้สองโอเค มาลูกธนูมาก่อนแล้วธนูยังไม่มีเลย โอ้ยได้สี่ดอกแล้วโอเคไม่ได้ขนนกเราเยอะปะอู้เยอะมากขนนกหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองโอเคแล้วเราทำไว้หลายๆชุดเลย โอเคแล้วก็อันนี้เก็บไปก่อน เก็บหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามอ้าวเดี๋ยวเกินเกิน มาลูกธนูมา ปับปับมาเลยปับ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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองโอเคมา ไว้สิบหกดอกครับตอนนี้อุ้ยไวมากครับโคตรไวเหมือนเรายิ่งคราฟยิ่งเก่งอะนะดูแล้วอุ้ย มืดแล้วเหรอ แป๊บนึงนะ ภาคนี้มันมีเต็นท์ให้อะโอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ไปเขาเรียกว่าอะไรไปหาข้อมูลมาบ้างแล้วเพราะว่าเกมมันก็ออกมานานแล้วเนาะช่วงประมาณหลายวันอะ โอเคครับเมื่อกี้ผมเห็นถ้ำตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมให้เควินมันตามมาด้วย แถวนี้มีถ้ำอยู่อันนึง มา ตรงนี้ถูกไหม ใช่อะใช่ ไหนอะถ้ำเอ้ยมีกระโหลกด้วยโอ้โห เป็นอะไรเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเดินมาเดินมาจะมาถ้ำมาเจอกระโหลกเนี่ยเป็นเรื่องที่โชคดีมากเลยเรา นกเอานก อ้าวไม่ได้ฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำเลยไหมหรือว่าโอเคฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนี้นะฮะ นี่แน่มาถ้ำ ตรงนี้คือถ้ำใช่ไหม เควินยังตามเราอยู่ปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยกระตุกโอ้โห โอเคเปิดไฟแช็ก เปิดไฟแช็กกด L ปุ๊บโอ้โหไฟไฟม่วงเชียวเควิน เอาเควินไม่มาด้วยเหรอ ตายแล้ว เควินโอ้ย โห บรรยากาศ มีอะไรอะ กระสุนเก้ามมอะแล้วก็คนนี้ อุ้ยตกใจหมดเลย มีไฟ มีหัวกะโหลกฮะมี นี่คืออะไรอะ air tank ก็คือถังออกซิเจนเหรอ โอเคอันนี้มี flare อันนี้คอมมันตีได้เหมือนเดิมปะ เออได้ circuit board เหมือนเดิมฮะโอเค ได้ circuit board เหมือนเดิม นี้มีเอกสารเหรอ เป็น อะไรอะ Puff Corporation เป็นเอกสารนะไม่มีอะไร เดี๋ยวเราถือเป็นอุปกรณ์ป้องกันก่อนถ้างั้นน่ะคนนี้มีอะไรให้ไหมไม่มีเลยเหรอ อุ้ยเดี๋ยวแล้วทำอะไรเนี่ย ถ้ำมองหรือเปล่า ไม่ใช่คนละอันนั้นมันไม่ใช่ถ้ำ อุ้ยโอ้โห เสียง มีตัวหรือเปล่าข้างในเนี้ย อุ้ย ยังจะบินตามมาอีกไอ้นี่ รู้อยู่ว่ากลัวก็ยังจะตามมานะไอ้พวกนี้นี่ โอ้แต่สว่างสว่างอยู่นะไฟฉายเนี่ย อุ้ย มีตัวป่ะข้างหน้า ไม่รู้เหมือนกันนะ เราเข้ามาดูก่อนนะ เดี๋ยวเราเราต้องพร้อมรบก่อนดิเพราะนะมีเอ่อหอกใช่ไหมเราติดแล้วเนาะเบอร์สองอันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เราติดเบอร์สามได้ไหมมีดอ่ะ โอเค อุ้ยอย่ามืดดิอย่ามืด โอเค เราค่อยๆไปเนาะ เดี๋ยววันนี้เราบุกถ้ำแถวนี้กันนะโอเค ไม่น่ามีอะไรมั้ง เฮ้ยมีไฟข้างหน้าอีกแล้วโอเค ข้างหน้ามีไฟ แสดงว่าแรงเยอะอดีมีไฟ ใช่ที่ไหนแล้วโอ้โห อะไรก็ทำเป็นเล่นไปหมดอะเราอะ อันนี้มี drop อะไรไหมแถวนี้ เดี๋ยวผมดูเช็คให้ทั่วนะ แถวนี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่ห่วงยางหนึ่งอัน มีห่วงยางก็ต้องมีห่วงใยใช่ไหม เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว ข้างหน้ามีตัวเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับก่อนแล้วกันนะโอเคไว้โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โหอย่าเพิ่งเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเราว่าเราอย่าไปกลัวมันนะมา สู้โอ้ย ควรกลัวแล้วล่ะ <laughs> อะไรเนี่ย เข้ามาปุ๊บตายปั๊บ โอ้ตายเลยเริ่มมา โชคดีมหาศาลมากครับ โอ้ยแล้วเข้ามาอยู่ในอะไรเนี่ย โอ้ยตายตาย เดี๋ยวรอให้เราพร้อมกว่านี้ก่อนแล้วกันนะถ้างั้น เหมือนเรายังไม่พร้อมสู้แล้วตอนนี้ <laughs> สู้ไม่ไหวม่องเลยทีเดียว เราเกิดตรงไหนเนี่ย เกียร์เราเกิดตรงไหนก็ไม่รู้อะ นั่นนะ อ๋อเกิดอ๋อแสดงว่าถ้าเราเข้าไปตรงนี้เราก็ไปเจอพวกมันอีกใช่ไหมเดี๋ยวไปเช็คทางก่อนนะ โอเคทางนี้ติดไว้ก่อนนะติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวมายังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่ผมยังแบบว่า กว่าเราจะกว่าผมจะมาเล่นเนาะก็เขา อัปเดต บั๊กของเควินมาแล้วผมไปอ่านมาเขาบอกว่าเขาอัปเดตคือเควินจะไม่ตัดต้นไม้ที่เราสร้างบ้านเอาไว้แล้วโอเค เดี๋ยวทำนี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรากลับมา โอเค นี่ circuit board ไม่เห็นได้ไงเมื่อกี้พลาดอะพลาดได้ยังไง ผมพลาดไงไม่เห็นไง ไปแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อน ตอนนี้กี่ทุ่มกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูซิเปิด map ดู โอเคเปิด map ไม่เปิดไฟแช็กแล้ว มา map ตอนนี้ประมาณบ่ายสองโอเคเราดูเวลาได้นะภาคนี้ ภาคที่แล้วเราจะดูจาก พระอาทิตย์อย่างเดียว โอเคโอ้โหเพื่อน drop ของมาเยอะมาก เอ่อเดี๋ยวตอนนี้เราผมขอดูก่อนนะว่าเราจะทำอะไรดี วันนี้นะผมว่านะเราแค่เดินเดินตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว part หน้าเราไป จุดอื่นกันดีกว่าก็อย่างเช่นมันมีจุดอะไรไม่รู้เต็ม map ไปหมดเลยนะที่ผมเห็นนะ มีกลางทะเลด้วยอันนึง แล้วก็มีสีเขียวๆสีม่วงโอเค ซึ่งสีเขียวๆเนี่ยที่ผมอ่านตอนเครื่องบินมันบอกว่ามันคืออะไรนะมันคือจุดที่ติดต่อไม่ได้แปลว่ามันต้องเป็นของที่มีอยู่ที่นี่อยู่แล้วแน่เลยผมว่านะ โอเคถ้างั้น ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ดีๆสำหรับ อาศัยก่อนปาบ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  ผมไปหาเดินเล่นในป่าก่อนถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา save กันก่อนนะอันดับแรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาจุด save ก่อน มัน save ยังไงนะ สร้างเต็นท์โอเคครับภาคนี้ผมไปดูวิธีการสร้างเต็นท์มาแล้ววางปึ๊บ แล้วก็อุ้ย แล้วก็เอากิ่งไม้ใส่มา มับ แล้วก็ save ได้เลยภาคนี้ save ง่ายฮะ save หนึ่ง slot slot ใหม่เลยเพราะว่าผมเพิ่งเล่นครั้งแรก เดี๋ยวแล้วมัน save อะไรสองรอบแป๊บนึงนะ โอเคไม่มีอะไรฮะโอเค แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็เก็บได้ไหม โอเคแล้วเราเก็บได้นี่ตรงนี้กับ อ้าวกิ่งไม้หายไปเลยไม่เป็นไรฮะเราเสียไปอันเดียว เควินเอ่อ ตามมา เดี๋ยวเราไปกลางป่าก่อนเลยนะตอนนี้ บอกว่าผมอยากได้ธนูมากเลยเดี๋ยวเราไปหาเชือกกันก่อน เพราะว่าในนี้เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะมันเป็นแบบต้องใช้อะไรนะนี่ไง ต้องใช้สกอตเทปแล้วก็ เชือก หน้าเชือกภาพนั้นน่ะโอเคไป กิ่งไม้เก็บระหว่างทางไปด้วยต้องใช้อุ้ย เสียงอะไรอะเควินมาแล้วไปไหนกันดี ไปเอ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ยอ๋อเก็บได้ด้วยเหรอมันคืออะไรอะ แซลมอนเบอร์รี่ มีเบอร์รี่ชื่อแซลมอนเหรอนี่เป็นทางเดินนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เราตายไปแล้ว <laughs> โดนตีตายเฉยงงเลย one hit kill แป๊บนึงมีกระรอกมีกระรอก กระรอกไอ้กระรอก ไอ้กระรอกหยุดเดี๋ยวนี้ นี่แน่เอ้าตีตายเลยเหรอทีเดียวโอเคมา เก็บหน่อยสิปึ๊บ เอามากิน โอเคไปลุยต่อฮะ ตอนนี้เรามีอาวุธอยู่แค่สามชิ้นนะคือ ขวาน หอกแล้วก็ มีด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพิ่งเพิ่งโอ้โหอะไรเนี่ยอยู่ดีก็วากมาอยู่กันอยู่ไหน อ๋อเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้พร้อมจะมาสู้คนป่าบ้าเอ้ย แป๊บนึงเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงหาตัวก่อน นั่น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 เควินเอ่อเควินเควินเร็วดิหยิบอาวุธขึ้นมาช่วยกันตี อ่ะเราเห็นตัวแล้วอยู่ตรงนั้นนะ อุ้ยหลายตัวนี่หว่าหูโคตรเยอะเลย อะไรวะเนี่ย คนป่าโคตรเยอะเลยฮะแป๊บนึงนะกันนี้กี่โมงแล้วนะบ่ายสามอะ บ่ายสามแล้ว เควินไอเควินเอ่อมี attack ไหมแบบว่า เอ่อ เคลียร์พื้นที่เอ้าเคลียร์พื้นที่ห้าเมตร จัดการ จัดการคนป่าเคลียร์พื้นที่ในห้าเมตรนี้ ไม่เอาอีก บ้าเอ้ยมันมันไม่เอา ไอเควินไอเควิน ไอ ไอบ้าเอ้ย ไอเควินมันไม่ มาไอคนป่าเอ้ยมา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 ดิมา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 มามามา มาดิโอ้โหมาดิเราเป็นสุดยอดนักต่อสู้ มาเลยเฮ้ยคนป่ามาอีกแล้วมามาดิมาดิมาอยากอยากสู้ป่ะ มาดิมาดิ แอะอะไรล่ะแอะอะไรล่ะแอะอะไรแอะอะไร แอะอะไรแอะอะไร แอะกี่อ่ะแอะกี่อ่ะแอะกี่ใช่ไหมแอะว้าว เอ้า ตายเฉย ไม่ เดี๋ยวเราก็ฟื้นตามค่ายใช่ไหม อ้าว ตายเลยเหรอ โถเอ้ย ตายเลยเอ้าให้มันได้อย่างนี้เถอะ โอเค <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราเราดีนะเรา save ไปแล้วเหรอสำหรับ part นี้ผมว่าเราพักไปแค่นี้นะสำหรับ part หน้าจะเป็นไงก็ <laughs> อย่าลืมติดตามช่อง Slapdap สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้